วิธีเพิ่มชื่อเล่นนะคะ ใส่ในโปรไฟล์ Facebook นะคะ ใครที่เปลี่ยนชื่อ Facebook ไม่ได้นะคะ แก้ไขด้วยการใส่ชื่อเล่นแทนก็ได้ค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีใส่ชื่อเล่นในโปรไฟล์ Facebook นะคะ ในกรณีที่เราเปลี่ยนชื่อไม่ได้ เราจะใส่เป็นชื่อเล่นไปในโปรไฟล์ก็ได้นะคะ แตะเข้าไปที่แอปของ Facebook ค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปที่ สามขีดมุมขวาด้านบน ไปที่รูปตั้งค่าฟันเฟืองนะคะ รูปฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ ไปที่หัวข้อนี้เลยนะคะ ดูเพิ่มเติมนะคะ ในศูนย์บัญชี แตะเข้าไปได้เลยค่ะ ไปที่โปรไฟล์ Facebook ของเราได้เลย แตะเข้าไป แตะโปรไฟล์อีกหนึ่งครั้ง แตะตรงชื่อค่ะ สังเกตเห็นว่าโปรไฟล์นี้นะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อไปนะคะ ต้องรอ หกสิบ วันถึงจะเปลี่ยนชื่อใหม่ได้นะคะ แต่ต้องการที่จะใส่ชื่อเล่นในโปรไฟล์ใส่ได้ค่ะ เลื่อนลงไปด้านล่างแบบนี้ จัดการชื่ออื่นๆนะคะ ให้ไปที่หัวข้อนี้ได้เลยค่ะ แตะเข้าไปนะคะ ชื่ออื่นๆมีอะไรบ้างนะคะ ประเภทชื่อเล่นนะคะ คุณมีชื่อเล่นว่าอะไรนะคะ ต้องการที่จะใส่ชื่อเล่นก็แตะเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเราใส่เข้าไปนะคะ ใส่ชื่อเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้แตะตรงนี้ค่ะ แสดงไว้บนโปรไฟล์นะคะ ติ๊กตรงนี้ ติ๊กถูกนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ปกติเราใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ ก็จะมีวงเล็บชื่อเล่นแบบนี้ ถ้าเราต้องการที่จะใส่เพิ่มนะคะ หลังจากได้ชื่อแล้วนะคะ กดบันทึกค่ะ ชื่อเล่นที่เราตั้งนะคะ ที่บันทึกไม่ได้เนื่องจากว่าชื่อนี้เป็นชื่อของเราอยู่แล้วค่ะ ตรงกับโปรไฟล์หลักอยู่แล้วค่ะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะใส่ชื่อเล่นลงไป เป็นชื่ออื่นนะคะ เราก็จะใส่ว่าคุณโสแล้วกันค่ะ ได้ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ติ๊กถูกค่ะ ชื่อโปรไฟล์นะคะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นแบบนี้ค่ะ แล้วกดบันทึกค่ะ โอเค แบบนี้คือผ่านนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โปรไฟล์ของเรานะคะ ก็จะมีชื่อเล่นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าต้องการที่จะใส่ชื่อเล่น ก็ใส่ด้วยวิธีนี้ได้เลยค่ะสำหรับโปรไฟล์ Facebook นะคะสำหรับชื่อเล่นในโปรไฟล์ Facebook นะคะ ถ้าของเราชื่อไปซ้ำกับใครนะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าซ้ำกันแล้วให้เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ